สวัสดีค่ะ แฟนพันธุ์แท้ วันนี้ป้าเช็งจะมาคนเจ๊ก คนจีน สอนผัดสตอปักใต้ ดูซิว่าปักใต้ผัดอร่อยหรือป้าเช็งผัดอร่อยถ้าผัดปักใต้เขาผัดอร่อยเอามาอวดป้าเช็งด้วย ถ้าผัดอย่างป้าเช็งแล้วปักใต้บอกอร่อยก็เอาสูตรนี้ไปหมักนะจ๊ะสตอของปักใต้ คนปักใต้คนชุมพรเขาฝากอืม สละ ลูกสละ มาเป็นลังเลยไว้ที่สถานีป้าเช็งได้ แกะกินแล้วงับเข้าไป สั่งซื้อไม่รู้จะซื้อที่ไหน ราคาเท่าไหร่บอกด้วยเดี๋ยวจะส่งสตังค์ไปให้ อร่อยมากๆไม่รู้ว่าใช้ปุ๋ยยี่ห้อมึงหมักเองหรือเปล่า ถ้าเป็นมึงหมักเองป้าเช็งเอามาถ้าขายไม่ออกเอามาป้าเช็งจะขายให้ในสถานีแล้วไม่เก็บค่าส่งด้วยเอาไปเต็มๆเลยแต่วันนี้มาดูป้าเช็งผัดสตอน้ำพริกกะปิ กับกุ้ง ไปหนึ่งท่านละเพ ลอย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  ไม่ต้องไปลอยเยอะ นี่น้ำมันไก่ใส่ น้ำหมัก เพชรพลอยพลอยเพชร แล้วก็มาเป็น น้ำมัน ปลอดสาร แน่อ้าวใส่ไปเลยเนี่ยอ่ะ หัวหอมมันจะได้หอม นะ แล้วก็ อ้าวมาเอามานี้ซะแล้ว นะหอมยัง จริงๆเขาใส่กระเทียมแต่วันนี้จะอุตริใส่หัวหอมเพราะมันหอมดีอ่ะ พอเราหมักด้วยน้ำหมักพลอยเพชรแล้ว มันก็หอมอ้าวใส่ไปเลยสตอว้ากระเด็นกระเด็น อ้า อ้าวสวยสวยสวย อ้าวจ้า อ่าจ้าจ้า อ่านี่ อ่าสวยไม่สวยอ่าใส่ไปต่ออ่า แน่ ผัดให้สตอสุกมันจะได้ไม่เหม็นเขียว คุณเจ้ากุ้งนนทบุรีคุณกุ้งนนทบุรี เขาบอกเขากินสตอไม่ได้เขาชอบกินแต่เขากินแล้วเขาเวียนหัว กินทีไรเป็นลมทุกทีเลยป้าเช็งบอกเขาบอกกินสามเม็ด ป้าเช็งเลยไม่ได้ให้กินสามเม็ด บอกอ้าวกินสักเม็ดลองดูกินหมดจานเลยถามเวียนหัวยังเขาบอกทำไมไม่เวียนหัวทำไมมันถึงจะไม่มีกลิ่นสตอทำไมมันถึงมันและอร่อย แกะสตอออกแล้วก็แช่น้ำหมัก พลอยเพชร ถ้ามีพลอยเพชรถ้าไม่มีพลอยเพชรก็น้ำหมักผลไม้รวมทั้งหลายทั้งแหล่นะเสร็จแล้วเราก็เอาอะไรอ่ะกุ้งสิ ใส่ นะ เดี๋ยวกันผัดให้มันอร่อยอร่อยหน่อยกันใส่น้ำสักกระจิบหนึ่ง อ่านิดเดียวพอ ใช่ นิดเดียว นี่เห็นไหม น่า เสร็จแล้วเราใส่ลายใส่กุ้งสิจ๊ะ น่ากุ้ง น่า ใส่กุ้ง อ่อนเติมน้ำมันสักนิดหน่อยก็ได้ นิดเดียวเนี่ย พอแล้วก็เอากุ้งใส่ไปเลย นะหวาน อืม อ่านี่หวาน รวมแล้ว รวมแล้วอร่อยอร่อย อืมใส่ไปเลยเหอะอ้าว ใส่น้ำแกงไป อืม อ่า ไฟอ่อนๆตุ้นตุ้ยตุ้ย กลิ่นเป็นไงโตได้กินย่างน้ำลายหอยย่าง ฮะ รสชาติเป็นไงจ๊ะ อ่าหอมมากเก็บไว้ก่อน แน่สตอสตอ เดี๋ยวเอาไปให้พวก พวกในนั้นกินซะหน่อย มาดูได้ฮะมาดูได้เลย อืม รสชาติ ต้องมันต้องผัดให้สตอสุกมันจึงจะมันเพราะนั้นต้องแช่ไว้สักนิดหน่อย อืม สวยไหมสวยไหม เรา แกะสตอ เอามาแช่สักหนึ่งคืน เนี่ยเม็ดเบ้อเร่อเบ้อเร่อ เนี่ยดูสิเนี่ยเม็ดเบ้อเร่อเบ้อเร่อ แช่น้ำหมัก เพื่อจะให้มันขจัดกลิ่นเหม็นเขียวซึ่งคน คนภาคกลางไม่ค่อยชอบแต่ชอบกินความมันและความกรอบมันจะกรอบกึกนะ กรอบไม่มีวันที่จะ เหี่ยวเลยไม่เหี่ยวกรอบแบบไม่เหี่ยวอะกรอบแบบเด้งเด้ง ผัดกับน้ำมัน ให้สตอใกล้สุก แล้วจึง ใส่ กุ้งลงไปผัด ผัดเสร็จปั๊บน้ำพริกที่ทำเตรียมไว้น้ำพริกกะปินี่แหละ อย่างเคยสอนไว้อะ เวลาจะตำน้ำพริกแค่อร่อย ต้องกระเทียม กับกะปิ เท่ากัน แล้วตำให้เนียนไปเลย พอตำให้เนียนเสร็จ ใส่หอมไปหัวหนึ่งตำให้เนียนไปด้วยกันพอเสร็จปั๊บ บีบมะนาวใส่ใส่พริกบุบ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 แล้ววันนี้เราไม่ต้องใช้มะนาวเราใช้น้ำหมักผลไม้แทนน้ำส้มก็ได้แทนมะนาวก็ได้ ก็มาทำเป็นน้ำพริกกะปิ เนี่ยแล้วก็ใส่น้ำตาล เค็มพอไหมไม่พอใส่เกลือ วันนี้เรารณรงค์ ใช้แต่เกลือ มีสารน้อยหน่อย เวลานี้ทะเลมีสารหนู เพราะนั้นกินเกลือก็ต้องระมัดระวัง กินเกลือ บกก็คอหอยพอก ใส่ ดีอะไรดินดินนะ มากหน่อยมันก็เกินเกินความจำเป็นก็อันตราย ไม่รู้จะกินไงที่มันจะไม่อันตรายเพราะฉะนั้น วันนี้ก็มาทำกับข้าวกินเองป้าเช็งทำตามภาษากินอยู่กันในบ้าน ไอ้ที่เป็นแม่ค้าน่ะคือข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวได้สอนไปแล้วแต่ผัดสตอนี่เขาเรียกผัดกินอยู่ในบ้านไม่เคยผัดขายแต่ผัดกินในบ้านหวังว่าเสร็จเรียบร้อยดับเตาอืมดับเตาปั๊บอ้าวขอจานสวยๆถ่ายออกอวด อร่อย ไง อวดได้ไหมเนี่ย เขาให้ไปประกวดนะ ทำอาหารอะไรที่กินง่ายๆเสร็จไวๆอร่อยๆอยากจะเข้าไปประกวดได้รางวัลตั้งแสนน่ะ ได้ไปยังติเมย เอาวิชาลองเอาวิชากินง่ายอยู่ง่ายข้าวจานไข่ใบไปอวดเขาสิ เผื่อจะคว้าเงินแสนมา อืม เน่ เอาออกอวดอวด อร่อยอร่อย ว้าย โอ้ มันหนักเกินข้อยายเท่า มันหนักเกินข้อยายเท่า แหมมันน่าอร่อยนะเสียดายหัวหอม นี่แน่ นี่หมักเอนไซม์แล้วไม่เป็นไรโรยสวยๆ แล้วก็กินได้ต่างหากมันเรียกว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด นะ แยะแยะไปแล้ว นะ ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมอวดได้ไหม ได้แล้วอีกหนึ่งเมนู พูดชัดๆเดี๋ยวโป้มันบอกเมนู เสร็จแล้วสตอผัดกุ้ง คนจีนผัดปักใต้ ลองดู อร่อยไหมอร่อยน่าลอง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 แบบนี้แหละ แปลว่าวันนี้ เสร็จแล้ว เจ๊กผัดสตอ <laughs> คนไทยกินกุนเชียง คนเจ๊กกินปลาร้า สมดุลสมดุลเขาเรียกสมดุลสมดุลอะไร คนเจ๊กเขาไม่กินสารเคมีคนไทยเขาบอกอร่อยอร่อยกินกุนเชียง ซึ่งเขาไปปรับกลิ่นเหม็นออก แล้วก็ปรุงรสให้หวานอร่อย ป้าเช็งไม่กินอะไรป้าเช็งไม่กินจงรู้ไว้เถอะป้าเช็งเห็นอะไรมาจึงไม่กินวันนี้เสร็จแล้วหนึ่งตัวอย่างไว้โอกาสหน้า ดูกันใหม่ว่าป้าเช็งจะสอนอะไร แล้วอย่าให้ซ้ำกันซ้ำกันเตือนก็ด้วยนะเดี๋ยวจะหาว่าป้าเช็งไม่มีวิชาวิชาความรู้เพียบ กลับมาย้อนยุคขายก๋วยเตี๋ยวแทน สวัสดีค่ะ
มาสิพวกเรามา แก
ชาวหมักด้วยกัน มารวมด้วยช่วยฝัน มากันทุกบ้านทั่วไทยขจัดขยะหมดเมือง รุ่งเรืองสว่างสวัยรวมหมักทั่วแผ่นดินไทยโรคภัยไข้เจ็บไม่มี ไม่เจ็บประเทศไม่จน ทุกคนอยู่ดีกินดี สมัครรักษามัคคี happy สบายสบายควรหมักเอาไว้ใช้เองหน้าเด้งดังกับดาวร้ายสวยหล่อแข็งแรงพึงพายสบายก็ไร้โลคา